ใครอยากรู้วัฒนธรรมคนญี่ปุ่นฟังทางนี้ เวลาเราทานอาหารร่วมกับคนญี่ปุ่น หรือเราไปใช้บริการร้านอาหารที่มีคนญี่ปุ่นอยู่ด้วย ถ้าใครเป็นคนช่างสังเกตจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นมักจะช่วยเก็บจานหรือรวบรวมจานไว้บนโต๊ะ ถึงแม้เขาจะอยู่ในร้านอาหารที่มีพนักงานเสิร์ฟคอยบริการอยู่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือมันเป็นวัฒนธรรมของความเกรงใจและการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นของคนญี่ปุ่นที่ถูกฝังแน่นเอาไว้ในสังคมญี่ปุ่น จริงๆ แล้วเหตุผลหลักๆ ก็มีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อ 1. เขาเกรงใจพนักงานเสิร์ฟ คือคนญี่ปุ่นเขามักจะไม่อยากจะรบกวนหรือเพิ่มภาระให้พนักงาน ถึงแม้ว่าพนักงานจะมีหน้าที่เก็บจานอยู่แล้วก็ตาม การเก็บรวบรวมจานวางซ้อนกันไว้ให้หยิบง่าย หรือนำจานมาส่งเป็นการแสดงถึงน้ำใจว่าเราช่วยลดภาระคุณเล็กน้อย ข้อ 2 ก็เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณ การเก็บจานเป็นการแสดงความรู้สึกว่าขอบคุณสำหรับการบริการถึงแม้จะไม่ได้พูดออกมา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในมารยาทที่ไม่ได้เขียนไว้ แต่คนญี่ปุ่นเรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็ก ข้อ 3 วัฒนธรรมการจัดระเบียบ คือคนญี่ปุ่นเขามีนิสัยรักความเรียบร้อยและเป็นระบบ แม้กระทั่งบนโต๊ะอาหาร การจัดวางจานเรียง หรือรวบรวมไว้ให้ดูสะอาด เป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงความเคารพสถานที่และคนอื่น และยังมีสิ่งที่เราสังเกตเห็นว่าเขาจะนั่งทานอย่างเงียบเงียบมากๆ คือคุยกันเสียงเบามากๆ บนโต๊ะอาหาร ข้อที่ 4 พฤติกรรมอัตโนมัติที่ฝึกจากโรงเรียน ที่โรงเรียนญี่ปุ่นนักเรียนต้องช่วยกันเก็บจานล้างจานและทำความสะอาดห้องเรียน สิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นพฤติกรรมติดตัวที่ทำโดยไม่รู้ตัวแม้อยู่ในร้านอาหาร ข้อที่ 5 สุดท้ายแล้วนะ ไม่ใช่เพราะต้องทำแต่เพราะรู้สึกดีที่ได้ทำไม่ได้มีใครบังคับหรือคาดหวังว่าต้องทำนะ แต่คนญี่ปุ่นเขามักจะรู้สึกดีเมื่อทำสิ่งเล็กๆ ที่ช่วยให้สังคมน่าอยู่ขึ้น ทีนี้เมื่อคุณสังเกตเห็นคนญี่ปุ่นช่วยเก็บจานเวลาทานอาหาร ไม่ใช่เพราะมองว่าพนักงานไม่ทำงาน หรือเพราะมารยาทแข็งๆ แต่เป็นเพราะเขาเคารพผู้อื่น แม้เป็นเพียงพนักงานที่เขาไม่รู้จัก เขาแค่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ทีนี้ใครที่อยากปรับไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็สามารถเริ่มจากเรื่องเล็กๆ แบบนี้ได้เช่นกันนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Oh, I see, I see. Thank you so much. <laughs> You come back next year. Bring more student นะ Bring more group. Thank you, thank you. Oh, you happy with our food? Oh, woo! Wow. Oh, thank you. This is very lovely. Right, very lovely. Oh, Miss Renu, Chef Ek, thank you for making our delicious food.